สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่น้องทุกคนเด้อครับวันนี้ผม TUTA Farm นะครับสีภาพพี่น้องนะครับ มาเบิงหญ้าในของเฮานะครับ มาอัปเดตหญ้าในของเฮานะครับ ว่ามันมีการเจริญเติบโตดีบ่นะครับ ผมผมก็อยากจะนะครับ มาถ่ายคลิปเพื่อที่จะเป็นการอัปเดตให้กับพี่น้องได้เบิ่งนะครับเรียนรู้นะครับ ผมนี่ครับพี่น้องครับหญ้าในต่อสองนะครับ อายุประมาณสามอาทิตย์นะครับ ผมสามอาทิตย์แล้วนะครับ ผมหญ้าในก็ค่อนข้างที่จะมีการเจริญเติบโตที่ดีนะครับ ผมใส่มือเปล่าสัมผัสนะครับพี่น้องครับ บ่ค่ายนะครับ ผมแล้วก็บ่บาดมือคือยังหญ้าไส้นะครับ ปกตินะครับ ผมเห็นมันคือจังหญ้าไส้เห็นบ่ครับเมื่อเขาจับแล้วนะครับหญ้าไส้มันจะบาดนะครับ ผมบาดแล้วก็คั่นแต่ว่าหญ้าในนะครับ เป็นหญ้าอีกชนิดนึงนะครับ ที่ผมมองว่านะครับบ่ได้บาดมือคือยังหญ้าไส้นะครับนี่ครับ อ่อนๆนุ่มๆเลยนะครับงัวกินดีเป็นตะไนครับ ผม นี่ครับลองสังเกตเบื้องมือผมนะครับ ฟึบฟึบฟึบเอ้านี่ครับบ่ได้คั่นบ่ได้ค่ายแล้วก็ที่สำคัญก็บ่ได้มี มีห้อยคือยังเขาจับหญ้าไส้นะครับขันหญ้าไส้ของเฮานะครับ ก็จะมีห้อยนะครับ ผม มีรอยนะครับ อ่านี่ครับ พี่น้องก็ลองสังเกตเบิ้งนะครับ เป็น หญ้าใน นะครับ ที่มันมีการเจริญเติบโตดีๆนะครับ ผม อ่านี่ครับ อันนี้เป็นหญ้าในต่อแรกนะครับ ค่อนข้างที่จะห่างนะครับ ผม เพราะว่า น่าจะมีหลายๆปัจจัยนะครับ เช่นท่อนพันธุ์ที่อ่อนเกินไปนะครับ ผมเฮ็ดให้ หญ้าในมีการเจริญเติบโตที่ห่างนะครับต้นตรงนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะหนามากๆเลยนะครับ เพราะว่า มันมีการเจริญเติบโตที่ดีนะครับ ผม บวกกับการปลูกที่ค่อนข้างจะถี่ด้วยนะครับ นี่ครับ หญ้าในก็ใหญ่ก็งามนะครับ ผมงัวกินอ้วนดีนะครับ ผมผมลอง ลองเบิ่งอยู่นะครับว่าลองเปรียบเทียบนะครับคันได้ผลเดี๋ยวผมจะมาบอกให้กับพี่น้องได้เบิ่งได้ฟังนะครับ ว่าหญ้าแต่ละชนิดแต่ละสายพันธุ์นะครับงัวมักอันใดนะครับงัวกินดีบ่นะครับเดี๋ยวผมจะพยายามอธิบายนะครับ ในคลิปจังไหนพี่น้องนะครับก็ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมแน่นะครับ เดี๋ยวคันว่าพี่น้องกดติดตามนะครับ เดี๋ยวผมลงคลิปใหม่ๆนะครับ ผมคลิปก็จะไปเด้งอยู่หน้า YouTube ของพี่น้องนะครับเพื่อให้พี่น้องสามารถรับชมคลิปของผมได้นะครับและที่สำคัญผมก็เป็นเกษตรกรผู้หนึงนะครับที่ อยากจะเผยแพร่ข้อมูลนะครับ ที่ผมเฮ็ดนะครับว่าจะเป็นการปลูกหญ้าการเลี้ยงสัตว์นะครับ ผมให้กับพี่น้องได้เบิ่งได้ชมนะครับ อ่าเพราะว่าผมก็อยากจะให้พี่น้องได้เรียนรู้ไปนะครับว่า อ่าผมก็เคยเป็นเกษตรกร พ่อแม่ก็เคยเป็นเกษตรกรนะครับ บางครั้งเขาบ่มีเขาบ่ได้มีความรู้เขาบ่รู้ว่าเขาจะหาข้อมูลทางไหนนะครับแต่ในมื้อนี้นะครับ ในเมื่ออ่าโลกมันเปลี่ยนแปลงนะครับโซเชียลมันสามารถเฮ็ดให้คนนะครับ หาความรู้อยู่บ้านก็ได้นะครับ โดยการเปิดช่อง YouTube เปิดหาความรู้นะครับจังไหนผมก็ต้องฝากช่อง TUTA Farm ในเด้อครับให้พี่น้องกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ผมเนี่ยนะครับ เพื่อที่จะ ให้ผมมีกำลังใจนะครับ ในการถ่ายคลิปให้กับพี่น้องเบิ่งนะครับผม ผมปลูกหญ้าอันใดนะครับเลี้ยงงัวจากโตแล้วนะครับงัวออกลูกไปผมก็จะถ่ายให้กับพี่น้องได้เบิ่งนะครับ อยากจะให้พี่น้องได้เรียนรู้ไปนำกันนะครับ ผมมาเบิ่งพัฒนาการ และก็ความคิดของผมนะครับ ที่อยากจะเลี้ยงงัวนะครับ โดยที่บ่ได้ใส่หัวอาหารหรืออาหารข้นนะครับว่างัวของเฮานะครับสิมีการเจริญเติบโตที่ดีบ่นะครับ ผมงัวอ้วนงัวพีดีบ่นะครับพี่น้องก็ลองมาติดตามกันเบิ่งแน่นะครับ ผมอ่าเพราะว่าผมก็เป็นเกษตรกรที่อยากจะเผยแพร่แนวคิดของตัวเองนะครับ ให้กับพี่น้องได้ฟังนะครับจริงๆแล้วความคิดของผมมันอาจจะบ่ได้มีผิดหรือมีถูกนะครับ ผมแต่ว่าผมอยากจะเผยแพร่มันเป็นแนวทางของผมที่ผมทำนะครับสิ่งที่ผมเฮ็ดมันเป็นจั่งใดพี่น้องก็สิได้เบิ่งนะครับ ผมงัวเฮ็ดแล้วนะครับงัวอ้วนงัวพีดีบ่เฮ็ดแล้วเมื่อไปขายงัวได้ราคาดีบ่พี่น้องก็ติดตาม รับชมกันระยะยาวนะครับ ผมผมก็สิพยายามถ่ายคลิปอัพคลิปให้กับพี่น้องเบิ่งเรื่อยๆนะครับผม โอเคครับ คลิปนี้นะครับกับพ่อที่นี่ก็เรื่องครับให้น้องถึกใจกับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับ TUTA Farm เด้อครับ ขอบคุณครับ